สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็มาตกปลากดคือเก่านะครับมาหอดค่ำครับเครื่องเรือ สายดึงสตาร์ทขาดครับ เบิ่งสภาพเลยครับ ต้องเปิดแก้ไขเอานะครับ แก้ไขดึงแบบเครื่องสูบน้ำเอาก่อนนะครับ เอามาชมกันครับว่าจะมีโตนะครับวันนี้ก็ จะรีบกลับแน่อยู่ครับว่าจะมาถึงหมายก็2 ทุ่มแล้วนะครับ น้ำที่ซ่อมเครื่องแล้วครับเอาเราชมผลงานครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง
สวยงาม
มาเลยครับ น้ำบ่ไหลนะครับน้ำไหลเอื่อยนะครับพี่น้อง ปลากดครับใส่งามๆครับพี่น้องนี่ครับ ตัวสวยๆครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ปลายังครับพี่น้องครับ โอ้ปลากดครับ
สุด สวยงาม
โอ้ปลาปึ้งครับปลาปึ้ง
ปะปึ้งโอ้โห
โอ้ มาแล้วครับพี่น้องปลาปึ้งครับ
มาแล้ว
เทโพครับเทโพมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
เริ่มมาทักแล้ว
กินรัวๆมีตัวเป็นโดนครับเหยื่อเทพปลากด ใน โอเคครับ
ธรรมนูญเศร้า ไร หัวโคโลอยู่เว้ย อะไรครับ ปึงอีกหรือเปล่า กดครับกดสวยครับ
กดครับกด
ตัวสวยมากเลยครับ
มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ
ยอดครับ บังจัดแล้วครับบังจัดแล้ว
เรื่อยๆครับเรื่อยๆไม้นี่3-4
ตัวสวยครับตัวสวย
ตัวแล้วนะครับ
ตัวสวยตัวสวย
จานหนึ่งจัดเลยครับจานหนึ่งครับ โอ้บางกกใหม่น้อยนึงครับ โอ้ ใส่งามๆเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆ
ครับสวยงาม
มาเลยครับพี่น้อง
เออโบแล้วครับ เออโบแล้วครับ
ไซส์งามๆครับ
สวยงามจริงครับ
นี่มาครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ยอดเลยครับ
ไซส์งามๆครับไซส์งามๆน้ำไม่ไหลก็ตกได้นะครับ
ไข่เต็มท้องครับตัวนี้ครับ
เอาขึ้นมาเยอะแล้วครับพี่น้อง เปิดกล้องมาท่านนะครับ มันกินอยู่ใกล้ๆนี่ครับ <laughs> เอาเรื่อยๆครับ พอได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมครับ
ธรรมนูญซาว เทพปรากฏนะครับ
เรื่อยๆครับพี่น้องออกอย่างเดียว
ได้ตักครับนี่
ออกอย่างเดียวครับ ออกอย่างเดียวครับ
ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับโอ้
โอ้
ยรุ่นโลครับ รุ่นโลครับ
ออกอย่างเดียวครับ
รุ่นโลครับ เอาไงนี่ นิ่งนะนิ่งนะ
ออกอย่างเดียวครับ
เอาครีมคีบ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 
ออกอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
ครีมคีบแล้วครับ เอาครีมคีบแล้วครับ
วิ่งออกอย่างเดียวครับ
ครีมต้องคีบแล้วครับ เดี๋ยวครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับครีมต้องคีบแล้วครับ เรียบร้อย
โอ้ย
มาแล้วครับ
นี่ครับพี่น้อง
ตัวจริงเสียงจริงครับรุ่นโลครับ
ใสงามๆครับ โอ
เสีย้งจริง
นี่ครับ เบิ้งครับพี่น้อง ตัวงามสวยๆเลยครับ
รุ่นโลครับรุ่นโล รุ่นโลครับรุ่นโล
เบิ้งครับพี่น้อง
อย่า
สวยๆจ้า นี่
บังจัดหนักนะครับวันนี้บังจัดหนักครับ
งามงาม งามงามครับงามงาม น้ำบ่ไหลทำนะครับ
อายุเนียนออกนอกนอก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตัวงามๆครับพี่น้อง
เหลืองเฮ้อ
เกือบหลุดนะครับ
ระวังหักระวังหัก
นี่ครับพี่น้อง อุ้ย สวยงามครับ
โอ้โหโง่แต่
เบิงเลยครับ เบิงตัวปลาครับพี่น้อง
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
เอาหัวลง หัวลงหัวลง
เก็บไปเรื่อยๆครับ สุดยอดเลยครับเหยื่อเทพปลากด มีตัวเป็นโดนกินรัวๆมีตัวเป็นโดนแก้ว มาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ มีแต่ไซส์งามๆเลยครับวันนี้ ไม่ครับ
ครับ
มีแต่ไซส์งามเลยครับวันนี้ครับ
ครับ โอ้ยไอ้นูนจัด3 ตัวโลหมดแล้ว โอเคไหมล่ะท่าน
ต่อเด้อผม จะหาตรงน้ำมันไหลเด้อ พวกพี่เล่นฝั่งนั้นแหละ
น้ำไม่ไหลก็เอานี่ โอ้ยของโอ้ยตัวเบลอเลย
เอาติดตามเรื่อยๆครับ
หมูกดครับกด
พี่เน่งจัดอีกแล้วครับ
กดครับกด
ไซส์งามๆครับไซส์งามๆ
โอ
เอาเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
้
อันหนึ่งมาแล้วครับ เอาเปิดไฟผิดทางครับ
โอ้ปืนครับปืน
มาแล้วครับจานหนึ่งครับจานหนึ่งจัดแล้วครับ
ปืนครับปืน
มาเลยครับ
ปืนครับ
โอ้เทโพครับเทโพ
โอ้ครับ เรียบร้อยครับ
สวยๆเลยครับ
เรียบร้อยครับ
สวยๆเลยครับสวยๆงามๆเลยครับ
สวยๆครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ เอาติดตามเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆครับพี่น้องครับทั้งปึงทั้งโคดครับมาเรื่อยๆเลย ตอนนี้
วิ่งเลยครับ
มาอีกแล้วครับ
ออกนอกอย่างเดียวเลยครับ
โอ้
กดครับกดกดกด
กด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 
โคตรโพบกโมบกแตงครับ
ไอ้ครับ ใส่งามๆครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
ครึ่
กินรัวๆมีตัวเป็นโดนครับ
งโลครับครึ่งโล
น้ำไม่ไหลก็กินครับเหยื่อเทพปลากดครับ ชัวร์ 100%
มาตรฐาน ของจริง ขั้นกับตกมา น้องก็เรียบร้อยครับ
มาแล้วครับพี่น้องโอ้พี่เหน่งก็โดนครับ
สวยครับตัวนี้สวยครับ
โดน2ตัวเลยครับ
สวยครับผมสวย
ไหนพี่เหน่ง นี่ของผมครับเดี๋ยวของพี่เหน่งหันไปดูครับหันไปดูของโปเหน่งครับ
สวยครับ
โอ้หลุดพอดีครับของผมครับ
โอ้ ย สวยครับสวยสวย ซ้ายก็โดนครับ
โอ้สายก็โดนครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับเอาเดี๋ยวเอา
เอาปลาขึ้นโอ้ยมาครับ
โอ้เอา แม่กับลูกครับแม่กับลูก
กินพร้อมกันเลยครับ โอเคครับพี่น้อง
จัด
ติดตามเรื่อยๆครับติดตามเรื่อยๆ โอ้ยของเงิน ของแนวเลยครับพี่น้องมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเดือนนะ
ตรงแนวไหนเนาะบัดพี่น้องเลย นี่ครับมาแล้วครับอ่ะ ชุลมุนวุ่นวายครับ มาแล้วครับ หลังจากขาดไป
หลายตัว
หลายตัวครับ ได้ตัวเล็กนี่แหละครับเอาตัวเล็กก็เอา เพิ่งขาดไปเมื่อกี้นะครับ ขาดไปเมื่อกี้ วิ่งออกไม่ฟังเลยครับเบรกไหลอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับ เอาเพิ่งได้ครับเก็บไปเรื่อยๆครับ
ดูสิ
กลับฮอดบ้านแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับผลงานปลาเมื่อนี้ครับ หนึ่งตะกร้า
เห็นบ่
โลสอง
ใหญ่กับหนึ่งตะกร้าเล็กครับ นี่ครับ
Ice in my veins, I've been driving this train.
ตัวใหญ่สุดเท่าไหร่
โลสอง
ไหน
ครับ
Years in this lane, there's no stopping this flame.
เอาไปสร้างให้พี่ น้องเบิ่งนะครับ
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
กินเหยื่ออะไร
Yeah, I got what it takes, made
ตัวใหญ่สุด ครับ
มันกินเหยื่ออะไร
lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great,
เทพ ปรากฏ
ตัวใหญ่สุดนะครับพี่น้อง
popping off, singing straight, never stopped, never changed.
นี่ โล
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
2 ครับโล 2 ขีดครับ สวยๆเลยครับ พี่น้อง
I work hard each and every day.
เอาเดี๋ยวมาเบิ่ง
I get lost in the words I say.
ผลงานร่วม ว่าเราจะได้จักกิโลนะ
I don't push pause, no, I push
ครับมื้อนี้
ถือให้
play.
เอาเร็ว
I won't stop till I make a
ถือให้มัน
นี่ครับ
change.
ถ่าย
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless
เอา
จบยัง
traits.
เดี๋ยวจังชม
Build tall, never capped in space.
ผลงานภาพรวมครับ ภาพรวมๆ
I won't stop till I hear 'em say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines and I'm through.